น้องเกล้าได้ปลานะครับทุกคน
อุ้ย สองตัวแล้วครับ
โอ้โห สองตัวแล้วครับ
บอกแล้วเครื่องไฟกิน
โอ้โห น้องเกล้าตกปลาชะโด นี่
อืมงัดให้ดูเลย
นี่ นี่ ตัวที่สองแล้วครับ ว้าว นี่
เย้
นี่ครับ
ว้า
นี่ครับ
เย้
น้องเกล้าฟิชชิ่งนะคะทุกคน
นั่งไปให้กินนะ
นี่สองตัวแล้วค่ะ
นั่งไปให้กินอยู่เรื่อย
นี่นะคะ ผลงานของน้องเกล้าฟิชชิ่งนะคะ ใส่เองค่ะคุณพ่อ น้องเกล้าทำเองหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
หนูใส่ตอนหนูหนูดูพ่อแล้วหนูก็ใส่ตามพ่อ
ครับ ตัวที่สองแล้วครับ ปลาชะโดค่ะทุกคน
ตัวใหญ่กว่าเดิม
ใช่แล้ว
แรงเยอะกว่าเดิม
ขอให้ทุกคนฝาก ฝากกดติดตามช่องน้องเกล้าฟิชชิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกล้าค่ะ น้องเกล้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ น้องเกล้าทำเอง นี่ค่ะ